มาถึงแล้วครับ ที่ทำงานของสาวตั๋นนะครับผม คือพรุ่งนี้จะมาเอาหินที่นี่นะครับ ห่างจากที่พักมาประมาณกี่กิโลคุณ
4-5 โล
4-5 โลครับ นี่
ถ้าเป็นผู้ชายเขาก็จะอยู่กันอย่างเงี้ย อยู่กัน
อ๋อ
ในบ่อเลย
แต่ว่าคุณไม่ได้มาพักอยู่กับเขา
ไม่
อย่างนี้
ก็คือถ้า
อันนี้เป็นมีแต่เพื่อนๆคุณใช่ไหมเนี่ย มีแต่
ใช่
เพื่อนร่วมงานที่ไปวิ่งด้วยกันใช่ไหม
ใช่หมดเลย มีเขาเจ้านี่ละซอยค่อยเบิ่งแต่ <laughs> อย่าแต่งงาน
แสดงว่าคุณมาเป็นแกะดำคนเดียวเลย
แกะดำ
โอ้โห มีอยู่ตัวเดียวทั้งฝูงเนี่ยนะ
ตัวเดียว โดดเดี่ยวผู้น่ารัก
แกะดำคนเดียวครับ <laughs> มาอยู่ที่นี่
แกะน้อย
แต่เรียนตนศาสตร์แต่อีหลาไหม <laughs> ว่าเป็นแกะดำผู้เดียว
เขาก็มีภรรยาแฟนๆเข้ามาอยู่ ก็มีผู้หญิงอยู่
เหรอ
ผู้หญิงที่มากับรถน่ะก็มีอยู่
เนี่ย รถเฮาฟรีคุณ เฮ้ย มีแต่ 36 ทั้งนั้นเลย มิตซูมี ฮีโน่ไม่เห็นเลย
ฮีโน่มี
เหรอ
แต่ก่อน
เขาให้เข้าไปไหมเนี่ย
เข้าไปได้ ไม่รู้ว่าระเบิดหินไหม บ่ระเบิดดอก ถ้ามีรถข้างใน ถ้าเขาเจ้าระเบิดหินก็จะเสียรถมาข้างนอกเลย
อ๋อ
ตอนนี้ไม่ระเบิดหิน
โอ้ ก็จะได้ยินเสียงติ้งต้องติ้งต้องรำคาญนิดนึงครับ
นะ บ่อหินอยู่ตรงนั้น แต่ว่าคุณขับขึ้นไปคุณก็จะเห็น
ก็มีตาชั่งออกนะ
พากันใส่หินไว้แล้ว อย่าบอกว่าขนาด อย่าบอกว่าส่ำนี้เด้อ
นี่หิน หินใส่อยู่เทิงรถเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
บ่แม่นดอก ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
อื้อหือ เจอของใหญ่แน่คุณ
เฮ้ย
พรุ่งนี้อะ
เอาจริงดิ
โอ้โห
เอาจริงดิ
คันนั้นมาแล้วครับ นี่แหละก้อนส่ำนี้เล่นมาคุณเนี่ย
นี่
โอ้ย คุณ
ขนาดนี้มั้ง
คุณเจอแท้มื้ออื่นมึงเนี่ย
ตาย
มีแต่ขนาดใหญ่เลยคุณ
กลับบ้านได้ปะ
ฮะ
กลับบ้านเลยเดี๋ยว
เพิ่นนี่ โอ้ เขาสิมาสั่งบ่เนี่ย ฮะ เรามาถูกทางไหมนี่
ก้อนใหญ่นี่นี่คุณ
ดูคันนี้ครับ FXZ 360 ครับ
ฉันว่าสีดำเป็นก้อนใหญ่
อิหยังคือถอยลงดากใส่กัน
แม่
อิหยังคือถอยดากลงใส่กัน
คันนั้นคือถอยเป็น
ฮะ นี่ดูฝั่งนี้เป็น นี่เป็นหลุมหินครับ
นี่
เป็นบ่อหินนะครับ
จ้ะจ้ะ
คุณสิลงสิไป
ไม่ค่าของกระจายไปแล้วนี้บ่ได้แล้ว
เอาคนถอยขึ้นไปยังวะ
ถอยลบกัน ถอยลบกัน
หลบกันไปใส่
ถอยทำไม
รู้จักกันไหมเนี่ยรู้จักหมดไหม
ดู โอ้หินไหม คุณ
ฮะ
หนีไปทันละใจกันละ ตาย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 
ยังไงก็ต้องสู้อ่ะคุณเอ้ย
ตาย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 
ไม่ว่าหินจะใหญ่หรือหินจะเล็กคุณก็ต้องสู้ละ
ดำแบบนี้บ่เป็นพ่อไหม
ฮะ
ดำแบบนี้จังเลยให้บ่เสีย
ยังคนที่ถอยมาดำนี่ดีกว่าพี่เลย
ไม่ไม่ไม่คุณขึ้นไปหน้าหน่อยก็ได้ให้เขาแบบเผื่อเขาจะถอยมา
ไม่รู้ว่าเขาถอยมายังไงนะครับเนี่ย
คุณขึ้นไปหาขนาดก็ได้
เดก้า27ครับ
ถอยลงเลย เออ
ถอยขึ้นสร้างบ่ขึ้นถอยไปยัง
บ่สิถอยไปเท
ฮะ
ถอยไปเทตรงนั้นกองสต็อก
โอ้
ป๊าด
เราจอดตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ก้อนหิน คุณขึ้นไปไหนก็ได้ได้สิไปเดี๋ยวไปถามเขาจะไม่นี่
โอ้โหมาดูบ่อหินครับ ของสาวตั๋นที่จะมาเจอพรุ่งนี้ มีแต่ก้อนบักใหญ่เลยพี่น้อง วิกเตอร์ ม้วนตัวครับม้วนตัวขับรถครับ เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวเราจะ ขอเก็บภาพอีกสักหนึ่งวันครับพี่น้องให้พี่น้องชมนะครับ มันจะอยู่ที่พักอยู่แถวนี้แหละครับ ใส่ลูกพี่ ถอยขึ้นไป อ๋อถอยขึ้นโน่น เดก้าครับ3ยี่ครับ ก้อนซ้ำล้อรถนี่พี่น้องแต่ละก้อน ถอยขึ้นเนินครับ ดันหม้อครับดันหม้อ โอ้ ใส่หินไว้ครับก็เอาไปจอดนะครับ เดี๋ยวผมดู ฝั่งนี้ครับ นี่ครับหลุมหิน ลึกประมาณ50 เมตร 20 ไอ้3-40 เมตรได้ครับ ดูข้างล่างครับ มีแต่ยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลย คันนี้วนครับ วน เดก้าวน โอ้ มีการไม่พ้นกันด้วย โยกครับ โยกครับ ยังไม่พ้นอีก พ้นแล้วครับ อื้อหือ ใส่หินแล้วก็จะจอดครับ ตอนนี้เพื่อนๆทุกคันนะครับ ใส่หินทุกคันแล้วครับ เหลือแต่ของคุณตั๋นคนเดียวครับ ใส่หินเตรียมรอวิ่งพรุ่งนี้ครับ ตายแล้ว คุณตั๋นมาเจอของใหญ่แล้ว ถอยขึ้นดันเนินครับ เสียวมากเลย มีแต่ซานี่ครับ SY 215C โอ้ นี่ 215 ดูตัวนั้นนี่ นี่เท่าไหร่ 215 เหมือนกัน เฮ้ย นึกว่าตัวใหญ่ ไม่มีตัวใหญ่เลย มีแต่ 215 ครับ ป๊าดโธ่ รถที่ทำงานในเหมืองหินแบบนี้ครับ ต้องเป็นแท็กสั้นเท่านั้นครับผม ต้องเป็นแท็กสั้นนะครับ เพื่อลดการเสียดสีนะครับ ลดการสึกหรอนะครับ ของการเดินครับผม ขนาดแผ่นสั้นยังหักเห็นไหม แผ่นสั้นยังหักอยู่นะครับนั่น เนี่ยดูแท็กฝั่งนี้ครับ จะมีแผ่นที่หักอยู่ครับ นั่นเห็นไหม หักครับ โอ้ น่าจะลงไปเอาข้างล่างนะครับ รถเนี่ย ทางวิ่งขึ้นครับ ก็วิ่งขึ้นไป โอ้โห โอ้โห โอ้ อิหยังนี่ โอ้ โอ้ ซานี่ครับ ให้ดูเลยครับ ให้ดูเลย ให้ดูเลยครับ นี่บุ้งกี๋ 1.3 คิวครับ 1.3 หรือประมาณ 1.5 คิวครับ น้ำหนักรุ่นนี้ก็ประมาณ 24-25 ตันเนาะพี่น้อง โอ้ เล่นงัดครับ เล่นงัดครับ ดูตอนกลางคืนนี่ไฟแลบเลยนะเนี่ย โอ้โห เป็นภูเขานะครับผม ไม่ใช่เป็นภูเขาครับ แต่ว่ามีที่บ้านเราก็จะระเบิดภูกันนะครับ อันนี้เป็นหลุมนะครับ เป็นหลุมลงไปนะครับ เป็นชั้นๆ นะครับ ขุดลึกลงไปเรื่อยๆ ครับ เหมือนกับบ่อดินนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นบ่อหินนะครับ โอ้ อยากลงไปเบิ่งใกล้ๆ เด้ เขาให้ลงไปบ่วะ พอแล้วบ่ พอแล้วบ่ เสียงคันนี้ ถ่ายระยะไกลให้พี่น้องดูครับ ป๊าดโถ ป๋าลงไปใส่เอาในพี้เลยบ่ครับ เฮาเอารถอันพ่วงเฮาลงไปข้างล่างเลยแม่นบ่ครับเนี่ย แล้วก็แมคโครตักใส่คันหนึ่ง
แต่พวกพ่อใหญ่มาอยู่นี่
อ๋อ
ย่างลงไปนี่ก็ได้
ฮะ
แต่กี้อยู่ตื้นๆ นี้
โอ้
มามันหลายปีแล้ว
ติ อันนี้หลายปีแล้วบ่ครับเนี่ย
หลายปีแล้ว
อ๋อ มันสิลึกลงเรื่อยแม่นบ่ครับเนี่ย
3-4 ปีแล้วเนี่ย
ยามเขาระเบิดเขาสิระเบิดทีละโซนวะเนี่ย
เออ ระเบิดไปเรื่อยๆ มันก็เอาออกมันบ่ เอาออกแล้วก็
ใส่ฮอยเขาระเบิดมื้อนี้เขาระเบิดส่วนใด
โก้แดงๆ นั่นน่ะ
ใส่ฮอยมัน
นั่นน่ะ ข้างหินขาวน่ะ
ฮะ
เออ เป็นแดงเป็นจอมอยู่นั่น เออ นั่นละ นั่นละ ระเบิดเมื่อกี้น่ะ
นี่ติ
เออ
โอ้
ติดหินขาวน่ะ
หม่องรถกำลังสิไปขุดเดี๋ยวนี้เห็นบ่เนี่ย
นั่นน่ะรถ
เออ นี่ติหม่องระเบิดมันสิเป็นจังซี่เห็นบ่ครับเนี่ย นี่
อยู่
ตูนพะยอขึ้นจังซี่ เขาเทื่อระเบิดเทื่อละหลายบ่ป๋า
ระเบิดบ่หลายดอก
เทื่อละส่ำนี้ล่ะติ
เออ เทื่อละส่ำนี้
ส่ำนี้ก็
บางเทื่อบาง ถ้าหินมันเบิดนี่แท้ๆ มันก็ได้เร่งบางมื้อได้สองเทื่อพุ้นล่ะ
เออ
แล้วแต่จังหวะเนี่ย
เขาระเบิดส่ำนี้แก้ได้โดนบ่นี่
ไว้บ่ได้เพราะหยังกัน
ฮะ
แก้ นี่มันมีของเก่าซื่อๆ บ่พอมื้อนั่นน่ะ
ติ
ระเบิด ถ้าระเบิดซ้ำนั่นบ่ บ่พอพูดละเที่ยวซ้ำ
หินเป็นก้อนสีดำเนาะ เป็นจังซี่ครับ
ขาวนี่แหละ ก้อนขาวแต่ว่ามันไอ้ขี้ฝุ่น
เออ
ขี้ฝุ่นมันแดง อีกฝั่งพุ่นมันแดงนั่นน่ะ มันเอาฝุ่นมาแปด
พ่อใหญ่คนบ้านใดครับ
อยู่ชัยภูมิ
ชัยภูมิ เคยไปเอาหินทางหนองบัวลำภูบ่
ไปแล่นอ้อยแถวนะ วังแถวเลยแถวไปแล่นมาเบิด
ครับ
เกี่ยไปแล่นอ้อยให้เพิ่น
หินบ่คือกันเนาะครับ กับบ้านผมเห็นไหม มันบ่คือกัน
บ่ บ่ หิน
อันนี้มันเป็นก้อนขาวๆ เนาะ
แข็งแท้
อันนั้นแข็งนี่บ้านผม
อันนี้มันโม่บ่ได้
เออ
อันนั้นหินโม่ได้เนาะ
ครับ
แข็งแท้อยู่
โอ้ อัน
ไปวันปอสี
เออ
ใจเย็นนี่
สำพ่อแม่นเนาะ
นั่นน่ะ
หินหมู่นี้เฮ็ดได้แต่ก้อนใหญ่อย่างเดียว
ถ้าเรียนน้อยเพิ่นก็ไปเรียนโซนนั่นแหละ
แม่นบ่ครับ
ที่เอาลงมาให้เพิ่นตะกี้มีแต่หนองเลียดูเนาะ โรงงานอ้อย
แสดงว่าหินหมู่นี้นี่โม้ให้มันเป็นหินสามสี่หินหยังบ่ได้เพราะว่ามันสิละเอียดเนาะมันสิแตกน้อยโพด
บ่ได้ มันสิเฮ็ดมุนบ่ได้มันสิเป็นผงไปเลย
เออ ซำพ้อแม่นครับ
หินบ่แข็งปานนั้น ถ้าหินซัดไผวันหินปอซีบ่ห้วยคอกนี่บ่โดน
เออ
<laughs> นี่เพิ่นยังเนี่ยมีรถเพิ่นมีรถยึดซอยนั่น
ครับ
พอไม้เนี่ยระเบิดเอาเลย
อื
ว่าหินใหญ่บ่มีซอย
ม
บ่มีแยกให้เฮา
ครับ
ตักขึ้นเลยก้อน 3-4 ตันพุ่นก็มี
มันเป็นแบบคล้ายๆกับบ่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะ
ส่วนบุคคลงานส่วนบุคคลงานแถวนี้มันเป็นงานนี่
นี่ อืม
ผม เฮ็ดผงนี่เฮ็ดเคียนน่ะเคีย้นซื่อๆ
โอ ครับๆเฮ็ดตลิ่งเฮ็ดหยัง
ผมบ่ให้เฮ็ดตะลิ่งบ่ให้น้ำดินไหลซื่อ
เออ ครับ
แต่เดี๋ยวไปโม่มันบ่ได้ดอก
คือบริเวณแถวนี้ก็เป็นที่ส่วนบุคคลที่เพิ่น
ที่เพิ่นเองเบิดเพิ่นซื้อ
เพิ่นซื้อแล้วบัดนี้เพิ่นก็ขุดลงไปเอาหินอันนี้ขึ้นมา
นี่ลงแล้วเพิ่นก็สิมาเอาหม้องนี้หม้องเขายืนอยู่เนี่ย เพิ่นสิเอาตาซังออกไปข้างนอกเพิ่นซื้อไว้เบิดแล้วล่ะเอานี่พุ่นน่ะ
เออ ครับ
เสาไฟไปพุ่นน่ะ
อืม
ทางออกพุ่นน่ะซื้อเบิดแล้ว ท่านเฮ็ดบ่ได้ดอกแต่บ่ซื้อ
ครับ
เพราะเพิ่นเฮ็ดอันนี้รวยแม่นบ่
ครับ
ไปนำตัวนี้เพิ่นก็บ่ได้ซื้อเพิ่นว่า
เออ
อย่างนึงนี่ก็มาประชาคมหมู่บ้าน
ครับ
เฮ็ดต่อบ่เพิ่นก็จ้างจังผู้แทนนี่ล่ะ
เออ
จ้างชาวบ้านเบิดแล้วแถวนี้
ครับ
คนละ500 500เนาะ
อืม
เขาค่อยบ่คัดค้าน
อืม
เฮ็ดซื่อๆบ่ได้ดอกใกล้ชาวบ้าน ถ้าเขาได้เงินแหน่เราก็ได้เงินเข้าหมู่บ้าน
อืม ครับ
3-4 หมู่บ้านเนี่ยปีละ 1.5 ล้าน
อืม
พัฒนาหมู่บ้านอีก
ครับ
มันสิเฮ็ดได้
มันก็มีแนวเสียหลายคือกันล่ะเนาะ
โอ้เสียหลายตัวว่าอยู่ไส
เออ
แต่ก็บ่นั่นดอกก็จังซี่ล่ะมันก็บ่ได้ไปกวนเด้แม่นบ่
ครับโอ๊ยมัน
มันบ่ได้ไงคือลงโม่
บ่ได้รบกวนผู้ใดเดะเฮ็ดหยัง
บ่ได้รบกวนเพราะเขาบ่ได้โม่แม่นบ่แต่ว่า
ครับบ่ได้โม้มันบ่มีเสียงดังอิหยังเดะนี่
อัน บ่มีเสียงดังแล้วก็บ่มีควัน
ครับ
อันลงโม่แถวหนองบัวแถวเลย มันก็กวนเนาะ
เออ
อันนี้ฝุ่นหลายอันนี้เดือดร้อนอีหลี
ครับ อืม
บ่ได้เดือดร้อนดอกแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดตาม เจ้าคือเขาเอาใจชาวบ้านคือเขาน่ะ
ครับ
เอาไม้จะคันเดียวติ
ฮะ
ไม้ได้ตันติ
ครับผมมาแต่ตัน
พอบ่มานำติเที่ยว
ฮะ
พอเพิ่นบ่มาติ
บ่ครับผม
เดี๋ยวนี้
แล่นอยู่พู้นเพิ่นแล่นอยู่
มันหินใหญ่ก็บอกเราแล้ว เจ้าเฮ็ดท้ายสูงๆเด้อถ้าเจ้าดีมา
<laughs>
เนี่ยมันบ่คือเสี่ยวก้อนนั่นเสี่ยวก้อนมันมีแต่หินซุมนี้มันก็แล่นได้น่ะซุมนี้
เออ เออ บัดนี้เจอแต่บักใหญ่บัดนี้
เนี่ยพูดแล้วขนาดเพิ่นเฮ็ดไว้พุ่น
เออ ระเบิดแล้วก็เอารถแมคโครไปแกะขึ้นมา
เออรถแมคโครง้างขึ้น
หมู่อันใดมันใหญ่โพดก็แยกแยกมันบ่นั่น
เออแยก
รถแยกครับ
ปีบ่แยกทุกปีพุ่นหางัดเอาเลยแมคโครนี่งัดเอาเลยมันบ่ระเบิดใหม่ๆเนี่ย
อืม เออ
<laughs> มันมาดัดแปลงเอาระเบิดมาน่ะ แล้วก็มาแยกให้แน่ว่า
เออ
คอกรถพ่อใหญ่พังคอกรถเนี่ยรถพ่อใหญ่คันเนี่ย
ครับ เออ เออ
มันเอาหินใหญ่น่ะบัก3-4 ตันมันใส่ให้คัดฟากเป็นน่ะ
นี่ดิ
คันลูกซ้ายขับนะ
ครับ
บัดนี้คอกพ่อใหญ่เปิงเบิด
ใหญ่ไม่ใหญ่ดูพี่น้อง
เออ
<laughs> เรามองเห็นอยู่ข้างล่างมันไม่ใหญ่นะนี่
เออ
ดูครับ
อันนี้นิด
สำล้อรถครับ แต่ของแท้เลย โอ้ น้ำต้องสูบขึ้นตลอดเวลาครับ เห็นไหม เครื่องสูบน้ำตั้งตลอดเวลานะครับ สูบขึ้นนะ